สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ฝนก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกหนึ่งรายการของแบรนด์ ดี จี เอฟ Fairy Care มาฝากสมาชิกทุกท่านเช่นเคยเลยค่ะ สูตรลับแห่งผิวสวยเปล่งประกาย คูณ สี่ ประสิทธิภาพเหนือระดับค่ะ ด้วยรายการนี้เลยค่ะ Bright Liquid Sunscreen นะคะ เป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นสูตรพิเศษค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าองค์รวมของสารสกัดของเขามีมากกว่า สิบ ชนิดนะคะ และสารสกัดที่โดดเด่นตัวแรกนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากไทเทเนียมค่ะไดออกไซด์ ซึ่งสารสกัดตัวนี้เขาจะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการระคายเคืองที่ผิวได้ดีค่ะ และสารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากอาบูตินค่ะ เขาจะช่วยปรับสภาพผิวหน้าเรานะคะ ให้มีความขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ช่วยลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำของผิวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ และสารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากบัลลังก์ศิลาค่ะ ซึ่งฤทธิ์ของบัลลังก์ศิลานะคะ เขาจะทำให้ผิวของเรามีความเย็นนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของการโดนแสงแดดนะคะ และสารสกัดตัวต่อไปค่ะ เป็นสารสกัดที่ได้จากวิตามิน บี สาม ค่ะ ซึ่งวิตามิน บี สาม นะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยร่องลึกร่องแก้มได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ราคาสมาชิกกันแดดวิ้งของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ถ้าสมาชิกท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ ดี จี เอฟ Easy Online ได้แล้วค่ะ